สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มาที่สวนจอมทองครับ สวนนี้ต้องบอกเลยว่ามหัศจรรย์มากเราใช้ ชุดฉีดพ่นสีสหาย อันนี้เป็นสวนที่ไม่ได้ตกแต่งใบนะแต่ว่าเป็นสวนที่เก่าแก่แล้วครับอายุก็สามสิบกว่าปี แต่ที่เหลือเชื่อก็คือนะครับ ช่วงที่เปิดตาดอกเป็นช่วงที่ฝนตกก็ต้องบอกว่าในระยะเดือนสองเดือนแทบจะไม่เห็นตะวันครับ แต่ นะครับ มีดอก ออกนะครับติดหน่วย นะครับติดเม็ดแล้วครับ เราสามารถทำให้ออกดอกได้โดยชุดฉีดพ่นสีสหาย กับสารสีสหายนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นสวนของพี่อรัญนะตุ้ยตาจม ซึ่งเจ้าของเขาเป็น ทำสวนลำไยมาเป็นยี่สิบกว่าปี แล้วก็ ต้องบอกว่าเรียนจบ ทางด้านเกษตรมานะครับจบเกษตรมาแต่ไม่เคย นะครับไม่เคยทำให้ คือต้องต้องบอกว่าไม่ไม่เคยที่จะประทับใจได้ขนาดนี้ครับ อ่าต้องบอกว่าชุดฉีดพ่นสีสหายทำได้ ขนาดนี้ครับนี่